เรามาดูลายทอง งานโปร่ง 1 บาทใส่แล้วสวยน่าซื้อ มีทั้งแหวน สร้อยคอ สร้อยข้อมือ คอทาโร่โปร่งก็น่าซื้อ มือคอตกิดโปร่งก็น่าซื้อ ล้อแม็กโปร่งก็น่าซื้อ ผ้าไหวซีดีก็น่าซื้อ งานแหวนโปร่งก็น่าซื้อนะ แวะมาที่สุวรรณพัฒนาได้ทุกสาขานะคะ